เป็นได
กินคนเดียวเด้อแบบนี้เด้อ
แซ่บแล้วแม่นบ่ ตัก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน สบายดีเด้อ สบายดีน้องทอน
สบายดี
วันนี้เฮาสิมาตำบักหุ่งกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โจ๊ะ
ตำบักหุ่งอยู่เฮือน ใช่
โจ๊ะโจ๊ะ
เบิ่งบักพริก เออ ปิดใช่ นี่ หน่วยใหญ่นี่ เออ
พริกโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะเนาะ
ตำบักหุ่งกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ โจ๊ะโจ๊ะเนาะ แกะ เผ็ดเลยแบบนี้เนาะ
ล้างแล้วมือ
ล้างแล้ว
คือดำแท้ทอนนี่ ล้างแล้วทอน
สียังถึกสี
บ่
ล้างมือ บ่ บ่
ปิดใช่
สีย้อมผม
เอาตัวสุกกะลูก
สีดำ สมัครสุก เผ็ดเลย
ตำทอน
ตำทอน โอ้ เอาให้เอาเห็ดบ่มันเนี่ย
สองหนุ่ม
ก่อน
มาสอนสองหนุ่มเฮ็ดกินก่อน ตำให้แหลก เป็นตาแหลกอยู่บ่เนาะ ตำ
เข้าแม่
พอ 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 ข้าวตะยันเผ็ด ไป ตำให้แหลกเร็วๆ เอาเฮ็ดหยังน่ะ เนี่ยปิดเข่าแม่เด้
มันคืออันแบบคือคนนั้น มันติ๊กต็อกใส่แม่ แม่จะเห็นบ่ เขากับอันนี้ได้ใส่เนาะ
หมกเวียดนะบ่
เป็นกุ๊กแน่นี่ เอ๊ะ ปาดจังเลย เฉียดครึ่งเลยบ่
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งสิสอนนี่
โจ๊ะ โจ๊ะ
เบิ่ง มานี่ ลุก เอาน้ำเนี่ยไปกิน เมื่อยอะไรก็ได้ นี่ ตำนี่ ปาดหมากเล่นลูก ปาดหมากเล่นก่อน หน้าปาดบ่เป็นก็ได้
ปาดเสียเนาะ หมากเล่น นี่จ้ะ นี่หมากกระถิน
แต่ว่าบ่มีเจ้าของค่ะ เออ จำได้แหละ แล้วก็ปาดหน่อยไหม
มันได้หลายก่อนเนาะ
เอาจองน้ำมันนะครับ จองแดง
เด่นก็อ่อนได้ไหม
เล่นเสร็จ นี่ใส่ปลาร้า
แซ่บๆ มันนี่เนาะ พอไหมเนาะ
สิให้ซุเพิ่นเฮ็ดกะ
เฮ็ดบ่เป็น
กะเกะกะกะอยู่ เบิ่ง จะปาดหมากเล่นยังบ่ไปชี้ลูก ไผสิไปเฮ็ดจังซั่น เบิ่ง แม่สิบอกให้ปาดหมากเล่นจังซี่ จังซี่ บ่แม่นว่าสิแทงเข้าจังซี่ได๋
พ่อกะแทงเข้า นี่ มาลองปาดมา
นี่ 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 ปาดมะนาวคือกันนี่ ปาดสิ ไผสิปาดเคิ่ง ปาดสิ
บีบ
บีบ
บีบบ่ ไป ส้มเด้เนาะ อีสิปาดอีแม่ อีแม่ ส้มเนาะแม่เนาะ มันคือมีน้ำ
เต็มไปด้วย
อุ้ย กินมัน
เอา ยั่ว
ยั่วต่อ
ยั่วพี่
โอ้
ยั่ว ยั่ว ต่อไปเป็นเส้น
ยั่วให้มันเข้ากัน ตำๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาเส้นลง
แล้วก็
เอาเส้นลง เอาลงเส้นน่ะ เอาลงให้เบิด หยุดให้ทอนเอาเส้นลงให้เบิดก่อน กวาดลงให้เบิด ไป
โอ้
ตำบัดนี้ ยั่ว
ยั่ว โจ๊ะ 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 โจ๊ะ
ตำ
โอ้ แม่
จับบ่วงนะ จับก้านมันพุ้น อย่าไปจับใกล้ๆ เออ จับจังได๋ จับสิ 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 แบบซั่นบ่ซะ
จับจังได๋
เอ้า
สิเนาะ
เออ แบบซั่นแหละ ตำ ตำลงข้างนึงแล้วก็ เออ ซั่นแหละ ตำลงข้างนึงแล้วก็เอาบ่วงจกไป เออ ยอกไป เออ เออ ซั่นล่ะ ตำ เออ ตำให้มันทั่ว ตำให้มันทั่ว
ได้หลายนี่ มันหยดใส่ได้นี่
ซิมเบิ่งบัดนี้
หอมอยู่
โอ้ย น้ำลายมันยังไง
ซิม
ซิม ซิม ซิม
เป็นได๋
กินคนเดียวเด้อ แบบนี้เด้อ
แซ่บแล้วแม่นบ่ ตัก ขูดซาก เออ
ขูดแบบนี้ แซ่บเด้ บัดกินไปเรื่อยนะแม่ บัดเฮาหย่ำไป แซ่บแล้วเนาะ แม่เนาะ แบบสิบ่ แซ่บเด้อ
เทบัด
กวบลงเลย
กวบลงเลยบ่
ขูดครกลง เออ สั่นละป่ะ ขูดลงให้หมด
ได้ ได้แม่
โอเคป่ะ เอาจองออกมา หมากกระถินใส่ อย่าเฮ็ดให้มันนั่น ให้มันอยู่กล่องเดียว เรียบร้อยละ แซ่บบ่แซ่บ บ่ได้ซีมนำเด้อ พาโตะกู มาแกะถุง บวกเม็ดหมากกระถิน แม่น บ่ต้องใส่เบิดเด้ โรย เปิดไฟตัวนั้นนะคะ มันมืด สุดท้ายนะ
อ๋อ นี่แม่
โอเค
พอแล้ว มันหลายโพด
โอเค
โอเค
เออ จุกไว้ มา พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อเนาะ
จับมาแบบจับกับบักหุ่งกันเลย
แซ่บไหมแม่ กิน แซ่บบ่
มาพ่อแม่พี่น้องเลย กินนำกัน ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
สามคน ลูกหลาน
บักหุ่ง เจียวก็กินข้าว แซ่บอยู่บ่ มันก็แซ่บอยู่บ่ แซ่บมันแบบ
กินนำกันเด้อเนาะ
เดี๋ยวก่อน กินมาเนาะ ตำบักหุ่งคือเก่า เดี๋ยวเราจะดูไข่บอด ตำบักหุ่ง แซ่บ
แซ่บ ตำตอนไหนก็แซ่บ กินหลายแน่เขา มันจ่อย
กับของมึง
ค่อยกินก็ได้แล้ว
แซ่บ
หมากกระถินอ่อน น้องสาธิตเพิ่นมักกิน ແຊບບໍ່?
ຢາກກິນເຜັດອີກບໍ່ນີ້? ຢາກກິນເຜັດກໍຄັນຢ່າງຫົວເລີຍ.
ຜົມຈິ້ມຕາໄປນູ່ນ. ຖ້າເປກໍເປເຖາະ.
ມັນເຫັນຢູ່ແລ້ວແທ້ໆນະເນາະ.
ມັນຢູ່ເປັນຕາແລ້ວເນາະ ເຫຼືອຍາກເນາະ.
ມັນເຫັນຢູ່ແລ້ວເນາະ ເປັນໄງເນາະ.
ນີ້ແຫຼະ ເວລາເວົ້າກະຢູ່ ແມ່ກໍເລີຍລຳຄານນຳ ລູກວ່າເຈົ້າບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ຍອມແຊງກາງ.
ເອົາແທ້
ແຊງ ແບບນ້ຳຂຶ້ນນ້ຳຍາວ.
ກໍເປັນຫຍັງບໍ່ແມ່ ແບບຜົມຖືກລາກມັນຍາວເນາະ. ມັນຍາກບໍ່?
ແຊບຢູ່. ໄປຍ່າເຈົ້າກິນເຂົ້າ
ບໍ່ກິນ.
ວ່າຜົມດຳມາແລ້ວຫວາ? ວ່າຜົມ
ເອົາ
ເປັນໄງ ແບບຫຍ້ຳບໍ່ລະ? ຫຍ້ຳບໍ່ຄັກ.
ເປັນຫຍັງ?
บ่เห็น ชอบมักกินหมากเล็น แซ่บ มีมะกอกใส่พร้อม อ่อนคักเนาะ คือบ่มีใครกิน มันกระถิน
เขากินบ่ เขาว่ามันขม
ฮะ
มันขม
ขมเหรอ นะ
เราบ่มัก
เนาะ เขาไปขมเนี่ย บางต้นน่ะขมนะ อันนี้มันจะขม ไอ้บ่ทันก็ เรียกไปซื้อดอกแก๊บเพื่อนไป อ่ะ บ่เฮ็ด ซื้อดอกแก๊บเพื่อนไป ก็เท่าไหร่
อ่ะ ມາ ເຈົ້າກິນໄໝ?
ນ້ອຍໂພດ.
ນ້ອຍໂພດ.
ນ້ອຍໂພດ ມັນຂົມ.
ຂົມບໍ່ລະ?
ຂົມບໍ່? ບໍ່ຂົມກໍກິນ. ປະຕູເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ປິດເລີຍເນາະ. ຄັບ ປະຕູທາງນອກ.
ລອງອອກດຶກແລ້ວແຫຼະ.
ເຂົ້າໃຈ ປິດປະຕູ ສຽງເລີຍດັງ.
ກໍປິດແບບນີ້ເນາະ.
ປິດຕັ້ງ
ມັນຄ່ຳແລ້ວ.
ກິນຍາມໃດກໍບໍ່ເບື່ອ ຕຳຫຸ່ງ.
ໂອ້ ດຽວຖືກອີກ.
ເຈົ້າກິນນ້ຳເຢັນຍັງເຜັດ. ມາກິນນະລູກ ແມ່ຈະມາ. ແຊບ ແຊບຄັກແຊບແນ່ ແຊບອີ່ຫຼີຫຼໍ.
เผ็ด
ก็คือมากินนะ
ໝາກເລັ່ນນະ ບໍ່
ຕົວຂາວບໍ່?
ແຊບຫຼາຍ ແຊບບໍ່?
ແຊບແລ້ວ
ແຊບແລ້ວ ສາວທອງຕຳ. ເວລາແມ່ບໍ່ຢູ່ຈັ່ງໄດ້ຕຳກິນເອງ ຕຳກິນເອງ. ເຮົາເຮັດກິນ ເພື່ອແມ່ຊິສອນເປີດເຕົາແກັສອີກ. ເວລາແມ່ບໍ່ຢູ່ແຄ່ນັ້ນ ຊິໄດ້ເຮັດກິນເອງໄງລະ.
ບໍ່ມີໃຜ.
ເວລາແມ່ໄປຫັ້ນໄປນີ້ແລ້ວ ເຈົ້າກໍໄດ້ເຮັດກິນເອງເປັນ ບໍ່ຕ້ອງໃຫ້ຜູ້ໃດມາເຮັດໃຫ້ກິນ. ງ່າຍຢູ່ເດ້. ເປັນບ່າວໄປເດ້.
ຈັກປີລະ?
ຮະ?
ຈັກປີລະ? ລຸ້ນດຽວ ຕົວ
ນີ້ຊິຖາມເນາະ ເຈນບອກໄປເທື່ອເທື່ອເລີຍ.
ເອີ 10 ແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ 10 ປີ ອັນນີ້ 12.
ຫ່າງກັນ 2 ປີ.
ຈັ່ງໃດກໍ 11 ອະ.
เดือนใดวันเกิดเหรอ
เดือน 9 เออ ก็ฮอดแล้วเนาะ แต่วันเกิดวาสนา
อีกเดือนปลาย
จบเดือนนี้เนาะ
วันเกิดวาสนาวันที่ 12
เข้าใจก่อน เด้ อันนี้คือข้าวเนี่ย ยังกินเลย ก็กินบักหลายมันก็บ่เบิดบางนี่เนาะ เนาะ
เบื่อเนาะ
กินเอา กินเอา ยังบ่เบิด
นอนพี่เนาะ
แข็งแรงเลย
กินหมากไม่นอนลูก กินคู่มื้อก็บ่เบื่อ ตำหุ่ง กินแล้วก็ยังอยากกินอีก คลำบ่ได้หรอก คลำตำหุ่งบ่ได้ คลำซี้นคลำไข่ได้อยู่
เออ บ่มีหยังกิน ตำแต่หมากหุ่ง กินแต่ในมื้อนี้แหละ
มีวานนี่เนาะ วานนี่เฮาบ่ได้กินเนาะ มาสิ
ล้างมือก่อน ไป
ก็คือว่า
ล้างน้ำกันก่อน
เอาแล้ว หมดแล้ว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวทองก็สิจบคลิปไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของสาวทองที่บ่ข้ามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆ เด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวทองอยู่เด้อเนาะ เอาบ่
กินตำบักหุ่ง
ขอบคุณขอบคุณ FC เบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ
แต่ต้นจนจบ
โดย ไปละ สบายดี
สบายดี